เปิดตัวพรรครักชาติ ชัยวุฒินั่งหัวหน้า ซัดเดือดเท้งไม่รู้เรื่องก็อย่าเสือก ให้ทหารทำหน้าที่ไป ที่สามย่านมิตรทาวน์ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดตัวพรรครักชาติ และกรรมการบริหารพรรคภายใต้สโลแกน เพราะรักชาติไม่ใช่คำพูด โดยมีเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมงานเพื่อดึงกระแสคนรุ่นใหม่ ภายในงานมีการปล่อยขบวนรถตุ๊กๆ วิ่งบนถนนพญาไทไปจนถึงแยกปทุมวัน และวนกลับมาที่สามย่านมิตรทาวน์สถานที่จัดงานเพื่อโปรโมทพรรคใหม่ จากนั้นนายชัยวุฒิได้โชว์วิสัยทัศน์โดยโชว์กินไข่ต้ม พร้อมระบุว่าเป็นสัญลักษณ์ของความพอเพียง ซึ่งวันนี้นักการเมืองควรจะมีสิ่งนี้ แต่ปัญหาของการเมืองไทย คือการเมืองที่วนเวียนอยู่ในอ่างกับคนเก่าหน้าเดิมทำประเทศย่ำอยู่กับที่และเศรษฐกิจถดถอย ตั้งแต่ตนเล่นการเมือง ลงเลือกตั้งและเป็นสสสิงห์บุรี ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถ้าอยากเป็นสสน้ำดี ช่วยเหลือประชาชน ทำงานการเมืองมา ยี่สิบสี่ ปี สอบได้และสอบตก มีทั้งโดนตัดสิทธิการเมือง พ่อเป็นนายกไปไม่ได้ เอาน้องสาวเป็นนายก และเอาลูกสาวมาเป็นนายก ปีต่อไปจะเอาหลานมาเป็น จะวนเวียนอยู่กับตระกูลการเมือง พรรคมีเจ้าของ และกลุ่มทุนทุกตระกูลดูแล วนเวียนอยู่กับคนเดิม โดยไม่มีโอกาสให้คนใหม่เข้ามาเปลี่ยนประเทศนายกคนที่แล้วมีผลประโยชน์กับฮุนเซน จนทำให้ประเทศเข้าสู่การสู้รบกับกัมพูชา แต่พรรคขายฝันไม่ทำอะไรกับพ่อลูกคู่นี้ ส่วนที่ระบุว่ามีเราไม่มีเทาจะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อโหวตให้กับกลุ่มสีเทาไปเป็นรัฐบาล การเมืองวนเวียนอยู่กับคนไม่กี่ตระกูล และสุดท้ายประเทศถอยหลังนายชัยวุฒิกล่าวอีกว่าตนพูดแล้วเลือดรักชาติมันขึ้น เพราะที่หนักกว่าคือทุกวันนี้เขารบกันอยู่ แต่หัวหน้าพรรคขายฝันก็มาพูดว่าให้รบกันเบาๆหน่อย เกรงใจเขมร ซึ่งหากไม่รู้เรื่องก็อย่าเสือกให้ทหารเขาทำหน้าที่ไปนายชัยวุฒิกล่าวว่าเรายังไม่สิ้นหวัง เพราะเชื่อในพลังของคนรุ่นใหม่ที่มีความรักชาติและอยากเข้าสู่การเมืองเพื่อเปลี่ยนประเทศ อยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้า จึงมารวมตัวกันเป็นพรรครักชาติ แม้ผู้ใหญ่ทางการเมืองหลายคนจะปรามาสว่าทำพรรคการเมืองมีทุนหรือกลุ่มทุนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ซึ่งตนตอบไปว่าไม่มี เพราะถ้ามีก็เกรงใจและเอื้อประโยชน์กลุ่มทุน และไม่มีบ้านใหญ่ที่จะเข้ามาต่อรองหาผลประโยชน์เพื่อทำธุรกิจสีเทาแบบนี้ก็ไม่เอา